ประธานเจียงผมถามหน่อยเจิ้งฉีกับคุณเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ดีมาก เมื่อคืนเจิ้งฉีโพสต์ในเว่ยป๋อโดยระบุชื่อจริงและใส่ความคุณฟางปีเตอร์ด้วยว่าคุกคามทางเพศตัวเอง ประธานเจียงรู้เรื่องนี้ใช่ไหม นี่ ประธานเจียง ในเมื่อคุณไม่พูดผมจะถือว่าคุณยอมรับ ดี ผมจะถามคุณอีกครั้งโพสต์ในเว่ยป๋อ เรียบเรียงได้ดีปันให้คนอยากเผือกและพาดหัวข่าวก็ใช้แต่คำยอดฮิตที่ง่ายต่อการค้นหา คุณอยู่ในสายงาน PR งั้นช่วยผมดูหน่อย เชื่อไหมว่าเธอเป็นคนเขียนน่ะ
ประธานเติ้ง คุณต้องการจะสื่ออะไรคะ
<laughs> ผมก็แค่ถามประธานเจียง ว่าโพสต์นี้ คุณช่วยเจิ้งฉีเขียนใช่หรือเปล่า
ประธานเจียง เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฉันเขียนเองค่ะ
อย่างน้อยกล้าทำก็กล้ารับประธานเจียง ผมจะไม่พูดให้เปลืองน้ำลายแล้วนะผมจะให้โอกาสคุณตอนนี้ไปบอกให้เจิ้งฉีลบโพสต์นั้นซะอีกอย่างเธอต้องขอโทษบริษัทผมและคุณฟางปีเตอร์ต่อสาธารณชน
ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้
ผมไม่ได้ยินเลย คุณพูดอีกทีได้ไหม
การคุกคามทางเพศเป็นเรื่องจริง คนที่ต้องขอโทษคือ CEA และฟางปีเตอร์
รักความยุติธรรมเหลือเกินนะ ก่อนหน้านี้ผมได้ยินว่า DL ของพวกคุณขัดแย้งกับลูกค้าตัวเองตลอด เมื่อก่อนผมไม่เชื่อแต่ว่าวันนี้ผมได้บทเรียนแล้วตอนหน้าคุณขอร้องให้เราลงทุนด้วยแต่ว่าลับหลังคุณกลับแทงข้างหลังเรา แบบนี้เรียกว่าอะไรฮะ ต่ำช้าเนรคุณ
ประธานเติ้ง ไม่เห็นต้องด่าคนอื่นนี่คะเรื่องนี้เป็นการกระทำส่วนตัวของฉัน ไม่เกี่ยวอะไรกับ DL
การกระทำส่วนตัวเหรอคุณเป็นใคร ถ้าคุณไม่ได้เป็นประธานของ DL ผมจะรู้จักคุณไหมแค่ผมเรียกว่าคุณประธานเจียก็เลยคิดว่าตัวเองใหญ่งั้นเหรอ <laughs> น่าขันสิ้นดีถ้าไม่ใช่เพราะพ่อคุณหนีไปคุณจะได้มาคุม DL ไหมฮะ ถ้าไม่เห็นแก่หุ้นส่วนคนอื่นผมก็คงบ้าหรือไม่ก็เอือมระอาเต็มทนที่ลงทุนกับบริษัทเล็กๆแบบเนี้ย
ประธานเติ้งมีอะไรก็พูดมาเลย อย่าพูดจาไม่น่าฟังแบบนี้
ถ้าไม่อยากให้ผมพูดหมาๆก็อย่าทำเรื่องหมาๆซิ คุณเป็น PR อิสระก็ดีอยู่แล้วแต่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับบริษัทห่วยๆทำไม สมองกลับหรือไงฮะ หรือว่าติดหญิง คุณน่ะหาเหาใส่หัวแค่เพราะผู้หญิงคนเดียวเอ๊ะไหนว่าไม่ศรัทธาเรื่องการแต่งงานไม่ใช่หรือไง ดูเขาสิ คนที่ไม่ศรัทธาชีวิตแต่งงานแต่กลับไล่ตามผู้หญิงไปทั่วโดยหาเหตุผลไม่ได้
เดี๋ยวคุณพูดมาอีกครั้งสิ
ฉันพูดอะไรผิดฮะแกน่ะมันจอมปลอม
ประธานเติ้ง รีบนั่งลงซะ
มีเรื่องอะไรก็คุยกันดีๆเถอะค่ะ ตอนนี้เราควรแก้ปัญหากันนะคะ
จะแก้ปัญหายังไงฮะตะกะบ้าอะไรปัญหาน่าจะแก้ยังไง เธอเองนะก็ไม่ได้ดีเดอะไรลูกก็โตสักขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่กล้ายอมรับว่าพ่อของลูกเป็นใครทำไมไม่กล้ายอมรับว่าพ่อของลูกเป็นใครล่ะฮะ
ประธานเติ้ง
นายก็อีกคนนึง เป็นผู้ชายซะเปล่าน่าสมเพชสิ้นดีมีลูกค้าอยู่แค่หยิบมือแต่ได้ไปพึ่งแฟนให้ช่วยหา แถมยังเป็นแฟนเก่าอีกไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะแบบนี้จะไปทำอะไรได้ นอกจากหลอกผู้หญิงแล้วยังทำอะไรเป็นอีกฮะ
ผมไปยั่วโมโหคุณเรื่องไงอ่ะ
ก็เออนะสิแกทำฉันยั่วพวกแกทั้งห้องทำฉันปลี้แตก แต่ละคนนี่เป็นยังไงกันนะฮะ หน้าไม่อาย โคตรจะตาต่ำเลยไม่น่าลงทุนกับพวกแกเลย จะบอกให้นะ เงินของฉันน่ะ ถึงฉันจะเอาไปบริจาคหรือเอาไปเลี้ยงหมาฉันก็ไม่ยอมยกให้พวกชาติชั่วอย่างพวกแกหรอก เป็นแค่บริษัท